ครับครับนั่นไงกัดเลยครับ กัดเลยครับ วิ่งวิ่งครับสายวิ่ง สายวิ่งครับแต่ผมรอหยุดกันนะครับ หยุดครับ
สวัสดีนานาตกปลายามเช้าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาตกปลาช่อนแม่น้ำนะครับ เราเราออกมาไม่เช้ามากครับประมาณเกือบเจ็ดโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาตามกันตามดูกันเลยนะครับ ว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยขนาดไหนครับ ตรงนี้น่ามีตัวมากเลยนะครับ แต่ผมลองตีเคาะๆดูนะครับ
กัดเลยครับกัด กัดฟู่เลย ผมเช็คสายนะครับ อยู่นะครับ ติดครับ ดันไปติดกับ ไม่รู้ปลาอยู่ป่ะครับ ดันไปติดกับกิ่งไผ่ ภาวนาขอให้อยู่ครับ น่าจะอยู่นะครับเห็นท้องขาวๆ นี่นะปลาช่อนตัวแรก ไซส์ปลาเค็มนะครับ เดี๋ยวเราเก็บปลากันก่อนนะครับ
ข้างหน้านี่น่ามีตัวมากเลยครับ มันเป็นแหละมันเป็นแนวน้ำน้ำโล่งนะครับ มันตอนเช้าๆน่าจะมีปลาช่อนไปแพะอยู่ตามริมฝั่งนะครับ เดี๋ยวผมลองตีเล้าๆดูนะครับเผื่อมีตัวซ่อนอยู่
ลองย้ำอีกสักหน่อยนะครับ กัดครับกัด กัดครับ โอ้หลุด ไม่น่าเลยครับ หลุด มาแล้ว
ตรงนี้ก็น่าจะมีปลาช่อนอยู่นะครับ เห็นลูกปลามันขึ้นเยอะเลยนะครับ ปลาช่อนน่าจะมารอดักกัดลูกปลาอยู่นะครับ เดี๋ยวผมลองตีเลาะๆเลาๆดูนะครับ เผื่อมีตัวออกมากัดนะครับ
กัดเลยครับ ลงไปกัดครับ แต่ในตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่นะ ตัว ไซส์ดีนะครับ เนี่ยไซส์ดีเลยครับนึกว่าตัวไม่ใหญ่ เนี่ยไซส์ ไซส์สวยนะครับเนี่ยตัวอ้วนเลย เดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะครับ นี่ ครับเดี๋ยวผมลองตีตรงแอ่งตรงนี้ดูนะครับ เออมีปลาช่อนมันไปรอดักกัดลูกปลาอยู่นะครับ ลากไปผิวน้ำมาไม่ต้องเร็วนะครับ ครับครับนั่นไงกัดเลยครับ กัดเลยครับ วิ่งวิ่งครับสายวิ่ง สายวิ่งครับแต่ผมรอหยุดกันนะครับ หยุดครับ อ้าวไม่อยู่ครับ โอ้ น่าเสียดายครับ ไม่อยู่ กะแล้วว่าต้องมีตัว ผมจะลองลองดูริมน้ำฝั่งนี้นะครับ กัดครับ ไม่รู้โดนหรือเปล่า โดนครับสายวิ่งครับ เดี๋ยวผมจะวัดนะครับ โอ้โหลอยมาเลยครับ นี่นะครับ ปลาช่อนไซส์ ก็สวยเหมือนกันนะครับ ประมาณสามขีดนะครับ เราจะเก็บปลาก่อนนะครับ จะลองดูข้างหน้านะครับเนี่ย นะครับตรงแอ่งนะ ลองตีดูนะครับ ตีขึ้นฝั่งครับ แล้วค่อยเคาะลงฝั่งมา นั่นไงครับ กัดเลยครับ อย่างที่เดาไว้ครับมีตัว เดี๋ยวผมจะวัดนะครับ นี่ ตัวนะครับจะเป็นไซส์ป๊อก เป็นปลาช่อนไซส์ป๊อกป๊อก กัดเลยครับ ลงไปกัดเลยครับ นึกว่าติด เดี๋ยวผมจะวัดนะครับ อยู่นะครับ ตอนแรกนึกว่าติดนะครับ ตัวไม่ใหญ่ไม่ใหญ่นะครับ ตอนแรกนึกว่าติดติดผักนะครับ ลงไปแล้วมันกัดเลย นี่นะครับ ตัวก็พอได้นะครับ ไม่ใหญ่มาก
แดดร้อนไหวมากเลยครับ ตีได้ไม่นานเลยเนี่ย โอ้ ร้อนไม่ไหวต้องกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเป็นลมก่อนซะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ กับคลิป ตีปลาช่อนด้วยเขียดสดนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ